ผมมีข่าวดีมาบอกคือผมเล่นถึงเลเวล15และผมได้ชุดเกราะเลเวล15มาแล้ว ทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ทุกคนมาดูชุดเกราะของผู้เล่นพรีเมียมนะ ดูได้แค่นี้ นี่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 มันมีใช่ไหม แต่ทุกคนมองนะ ต่อไปก็จะเป็นหมวกของ หมวกกับชุดของเขาเนี่ยจะแยกกันอยู่นะ อย่างเท่เลย จะลองเดินเข้าไปดู เรียบร้อย ตาย เอามา เดี๋ยวจะไปเล่นกันแล้ว ทุกคนรู้ป่ะ ถ้าคนเข้าแบบนี้มาตอนนี้นะ บอกเลย ถ้าคนลงมาข้างล่างตายแน่ เพราะมันมี SCP อยู่ มันมี SCP อยู่ เฮ้ย ไนกี้จอแดนออกมาแล้ว ผมจะขอไปเล่น EP ก่อนนะฮะ ดู เฮ้ย ดูสิ ชึบ เปิด ชึบ เปิด มา ชึบ เปิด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  ชึบ ชึบ เปิด ชึบ เปิด ชึบ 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 แล้วมันมีไข่เต่าด้วยเหรอ เฮ้ย ไอเนี่ยเหรอ อุ้ย ทุกคนครับ นี่คือคนที่เทพที่สุดนะ เทพที่สุดแล้วนะ เพราะมันมีชุดเลเวล 600 ก็เลยนะ
Intruder alert. I repeat.
เอ๊ะ แต่มัน นี่ นี่ เกาะเขา คุณรู้ว่ามันไม่มีแค่อันเดียวนะ ปึ๊บเห็นไหมทุกคนมอง เห็นเธอ นี่ก็จะพาไปแฉเปิดโปรง ไม่ใช่นะ สามสองทุกคนมอง ว้าว ว้าวนั่นมันก็สมค่าซอมบี้ไปเป็นร้อยเหรอ โอ้ผมก็อยู่ในแนวเกมนี้เลย เครดิตที่ได้รับ มินิ VIP เฮ้ยนี่มองไม่ทุกคนมอง เห็นไหม มันจะไล่ตั้งแต่แรกนะ มินิ VIP เดี๋ยวคนนะ ฮึบมอง คือมอง ทุกคนเห็นไหมมันเป็นชุดสีขาว มาแอล ทุกคนเอาปืนยิงทะลุแว่นมัน ตาบอดตายเลย มอง มันมีชุดสีดำกับสีขาวทุกคน เอ้ย พูดเนี่ยแล้วมันเอามารับไม่ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะพาไปเล่นแบบอื่น นี่คือ EP 3นะ EP 3ก็จะรวมเกมอื่นไปด้วยนะ แต่ EP 3ของเกมนี้ก็จบแล้วครับกับเกมนี้ เดี๋ยวจะมีซีรีส์รวม ไหมอ่ะเดี๋ยวมีคนถามว่ามีซีรีส์รวมไหม ไม่มี ทุกคนมีใครเล่นอยู่แบบไหนบ้างบอกบางทีเดี๋ยวจะไปเล่นด้วย โอ้นี่แหละที่ผมอยากเห็น เล่นแบบนี้ไหมทุกคน ให้ทุกคนเลือกระหว่างแบบนี้กับแบบนี้ ซ้ายหรือขวา ผลออกมาคือแบบนี้ครับผมแบบนี้ครับผม นั่นนะ มา เริ่ม Star Wars ใช้คืน เชื่อไหมทุกคนว่าจริงๆผมบ้า ไม่มีใคร เมื่อที่ หลัง ทุกคนดูดิ แบบนี้มันมีแบบอันนี้ฟรีๆด้วย มั้ง นะทุกคน คืออันนี้ กดเอาได้ไหม ไม่ได้ เอาไม่ได้หรอ ต้องสร้างเอง ผมนี่ผมมีเงินเท่าไหร่ 300 คนดับเบิล บิดคมคมแล้วอมลูกอมรู้จักคนอม ถ้าเราอัปเกรดอันนี้นะครับมันจะทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นนะครับไปแค่นี้ก็ทำให้เราได้เงินเยอะขึ้นเหมือนกันนะครับ ทุกคนเนี่ยลู่วิ่งเรากำลังวิ่งบนลู่วิ่งอยู่ทุกคนเนี่ยทุกคนเรากำลังวิ่งบนลู่วิ่งอยู่วิ่งบนลู่วิ่งวิ่งลู่
หนูอัดยาวขนาดนี้ใครจะดูหนู
ฮะ
หนูอัดยาวขนาดนี้หนูจะอัพโหลดใครจะดูหนู มันยาวมากนะ นี่มันทำ
โอเคทุกคนมา ได้เงินมาเป็นพันเลยทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาไปอัปเกรดเพิ่ม ผมจะเอาไปอัปเกรดด็อกเตอร์ จะได้เงินมาเพิ่มนะ คนดูผมจะได้เงิน คนเล่นออบบี้ด็อปเปอร์ มา เฮ้ยบิดบอเฮ้ยบิด เฮ้ยบิดคมคม เฮ้ยทุกคนบิดคมคม ไม่แปลกเลย คน มา ผมอยากลง ผมอยากได้อันนี้จัง หรือไม่ก็อันนู้น เดี๋ยวจะไปเล่นเกมต่อไปกัน แบบนี้ก็ไม่มีแค่ ไทคูนนะเป็นไทคูน รอแป๊บนะ เสียงผมสั่งขี้มูกผมไม่สบาย ช่วยหน่อย เล่นแบบไหนดีครับ Star Wars สามอันเลย ตรึด ตึดบรการประลองดาบไม่ใช่หรอก ใครเดาสุดแบบไม่ใช่การประลองดาบไปดึก ผลที่ออกมาก็คือ Star Wars การสวมบทบาทกาแล็กซี่ เดี๋ยวว่าตอนนี้นะ เดี๋ยวจะ แบบนี้นี่นะเขาไม่ได้ ทุกคนแบบนี้สนุกผมเคยเล่นนะ ดูดู อย่าใช้นะจ้า บอกพระเจ้าคือยังไงนะเปิดไม่เป็น ไม่เป็น อยากเล่นเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวจะรีวิวให้ทุกครบทุกดาวไหมไม่ครับไม่ทำหรอกแบบนี้ไม่มีทาง โอเคอย่างน้อยตอนนี้เราก็จะจบ EP ครับเดี๋ยวจะไปเริ่มต้นที่ดาวใหม่นะ เดี๋ยวจบ EP นี้ก่อนนะ